สวัสดีครับโตโต้นะครับก็ตอนนี้เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะครับหลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราออกกันมาจากที่เขาหลักพังงานะครับที่เลอเมริเดียนตอนนี้เราก็มาถึงภูเก็ตเรียบร้อยแล้วก็มาว่ากันที่ที่พักของเราในวันนี้ก่อนดีกว่านะทริปนี้ที่ภูเก็ตเราจะพักกันที่ นี่ครับภูเก็ต marriott รีสอร์ทแอนด์สปาที่เมอรินบีชนะครับซึ่งจะมี beach ส่วนตัวเป็นของตัวเองเลยนะครับก็ห้องนี้จะเป็นห้อง Premier Pool View King King ก็คือเตียง king size นะครับก็จะมีเตียง king size นะฮะมีโต๊ะเอาไว้นั่งทานอาหารเล่นนะครับอยู่ด้านนี้แล้วก็ทีวีจอใหญ่เช่นเคยนะครับแล้วก็โซฟานะฮะพร้อมลำโพงบลูทูธอยู่ด้านโน้นนะฮะส่วนนี้เป็นห้องน้ำที่โอ้โหมองทะลุมิตินะฮะ นี่เลยห้องน้ำมองทะลุมิติส่วนนี้นะฮะก็ สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้เป็นตู้เย็นเนาะตู้เย็นส่วนน้ำเปล่าอยู่ด้านในห้องน้ำนะฮะก็จะมีกาต้มน้ำมีแก้วมีชุดชงกาแฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็มีชุดเอาไว้รีดผ้าอยู่ตรงนี้ด้วยชุดเตารีดนะฮะชุดเตารีดมีชุดคลุมให้ด้วยนะครับก็มีเวฟ ไม่ <laughs> ใช่เวฟ ไม่จะทำอาหารกินซะละ มาไอ้ตู้เซฟลืม <laughs> แล้วก็นี่ทางนี้ เป็นทางเข้าห้องน้ำนะฮะเป็นประตูเลื่อนก็ ห้องน้ำก็จะไม่ใหญ่เท่าเลอเมริเดียนคลิปที่แล้วที่เราพักเนาะก็แต่ก็จะมีอ่างอาบน้ำเช่นเคยนะครับก็นี่นะฮะกระจกสวยงามก็เดี๋ยววันนี้ก็จะแช่อ่างให้ฉ่ำใจเช่นเคยนะครับถัดมานะเดี๋ยวเราไปดูที่ระเบียงกันดีกว่า โอเค ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง pool view นะฮะจากนั้นก็จะมี วิวของสระว่ายน้ำของทางโรงแรมให้เราเห็นเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสระของโซนนี้นะครับซึ่งรีสอร์ทก็จะอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าอาหารเย็นก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับเสร็จปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเรา ทางนู้นเลยมันจะเป็น beach อยู่ด้านนู้นจะเป็นเมอรินบีชนะครับก็จะอยู่ทางฝั่งนู้นก็เบื้องต้นผมพาเพื่อนๆชมห้องชมอะไรก่อนละกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเก็บของอะไรเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะไปที่หาดกะตะไปดูว่ามันสามารถเล่นเซิร์ฟได้ไหมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไป survey around ก่อนว่า ภูเก็ตทริปนี้เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะฮะก็ยังไงก็ติดตามมาแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันครับผมขออนุญาตเก็บของก่อนฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หาดกะตะนะครับ ก็ตามที่บอกนะฮะแผนตอนแรกก็คือเราจะมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันนะฮะแต่พอดีเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยคลื่นดูแล้วมันไม่ค่อยสูงนะฮะแล้วก็สอบถามจากพี่ที่เขาให้บริการเช่าเซิร์ฟบอร์ดหรือว่า paddle board นะฮะ SUP board เนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้คลื่นไม่ค่อยมีนะฮะ กลายเป็นว่าวันนี้เราอาจจะ fail อีกแล้ว <laughs> อยากร้องไห้ ก็คือวันนี้เราก็คงอาจจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟบอร์ดกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของลมธรรมชาติเนาะก็เราเปลี่ยนแผนเป็นการพายซับบอร์ดแล้วกันนะฮะพายซับบอร์ดแทน ก็เท่าที่เดินดูรอบรู้สึกว่าน้ำที่หาดกะตะใสมากนะฮะใสอ่ะใส ก็เดี๋ยวเราจะไปเช่าซับบอร์ดของพี่เขากันนะครับ ก็ส่วนเรื่องราคานะครับก็คือไอตัวซับบอร์ดเนี่ยจะชั่วโมง 250 บาทนะครับถ้า 2 ชั่วโมงก็ 500 เดี๋ยวผมว่าจะเช่า 2 ชั่วโมงนะฮะส่วนเซิร์ฟบอร์ดเนี่ยพี่เขาปล่อยเช่าอยู่ที่ชั่วโมง 150 นะฮะส่วน 2 ชั่วโมงก็เฮ้ยไม่ใช่ ชั่วโมงแรก 200 นะครับถ้าใครจะเช่า 2 ชั่วโมงพี่เขาจะคิด 300 บาทนะครับอันนั้นสำหรับเซิร์ฟบอร์ดนะฮะส่วนเรื่องราคา train ก็ผมไม่แน่ใจเดี๋ยว
ชั่วโมงละ1,000 บาท
1,000 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรหรือว่า contact ของพี่ไว้ที่นี่แต่มายังไงก็เจอพี่ทุกวันอยู่แล้วพี่เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเช่า บอร์ดของพี่เลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองพายกันนะฮะเสียใจไม่เล่นเซิร์ฟบอร์ดโคตรเสียใจเลย
เจอกันใหม่ตุลา
ไปเช่ากัน ก็ตอนนี้เช่าบอร์ดของพี่แล้วนะฮะของพี่เขาละนะฮะก็เดี๋ยวไปลงทะเลกันนะฮะ ไปตามมา คือแบบ อยากให้เพื่อนเห็นน้ำที่นี่คือแบบมันใสมากอ่ะดูดิฮะ คือน้ำแบบเอ้ยโคตรใสเลยดูดิ เดี๋ยวจะโดนบินให้ดูแบบน้ำมันใสจริงๆ โอ้ยสวยฮะอ่ะผมไปพายก่อนแล้วกันนะ ก็นี่เป็นสิ่งที่พอจะทำได้นะฮะที่หาดกะตะนอกจากถ่ายรูปสวยๆกับบีชกับน้ำใสๆแล้วนะฮะในวันที่คลื่นไม่มีอดเล่นเซิร์ฟบอร์ดก็ <laughs> เนี่ยนะวันนี้เราก็ได้พายซับบอร์ดกัน ก็โอเคนะสำหรับหาดกะตะประทับใจครับผมก็เดี๋ยวนั่งอยู่ยาวๆเลยแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือช่วงเนี้ยคืออยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะฮะถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวภูเก็ตดูนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยภูเก็ตเป็นอะไรที่แบบว่ามันเงียบเมืองมันเงียบมากนะฮะก็คือเราจะได้บรรยากาศในแบบฉบับที่มันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาแล้วก็ เหมือนเราได้มาสนับสนุนการท่องเที่ยวของเกาะภูเก็ตด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้มาช่วยๆกันเนาะคนไทยด้วยกันนะฮะส่วนบรรยากาศอย่างที่บอกถ้ามาแล้วก็จะประทับใจครับผมเพราะว่าเป็นภูเก็ตในแบบที่มันไม่เคยเป็นนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพายซับบอร์ดอยู่ที่นี่ก่อนเนาะพายซับบอร์ดเล่นแต่ก็ยังแอบลุ้นนะว่าจะเล่นเซิร์ฟได้หรือเปล่านะฮะแต่ดูแล้วคงอดแหละนะก็ได้แต่แอบหวังกันไปก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็พายกันต่อนะแล้วเราจะไปเที่ยวไหนอะไรไงก็เดี๋ยวตามๆมาแล้วกันผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะบินกลับกันแล้วนะครับ อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวพายซับบอร์ดต่อก่อนนะจ๊ะ bye bye เอาละก็พายกันยังไงเนี่ย
ถึงแม้ว่าทริปนี้หลาย ๆ อย่างจะไม่เป็นไปอย่างตั้งใจ โดยที่เราโดนเทจากเกาะพีพีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งแต่เริ่มต้นทริปเลยนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแผนการเดินทางไปที่เกาะซิมิลันแทน แต่สุดท้ายเราก็ต้องพับแผน เพราะว่าเรื่องของลมมรสุมที่เข้ามา และรวมไปถึงการอดเล่นเซิร์ฟบอร์ดที่หาดกะตะ ก็เพราะว่าวันนี้คลื่นลมก็ไม่เป็นใจเช่นกัน แต่ผมก็ยังมีความสุขกับบรรยากาศในทุก ๆ การเดินทางเสมอ
ก็ตอนนี้เรากลับมาที่หาดกะตะอีกรอบนะฮะมาตั้งแต่1ชั่วโมงที่แล้วแล้วด้วยความหวังที่แบบว่าเฮ้ยอยากเล่นเซิร์ฟบอร์ดอยู่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะ <laughs> เพราะมันไม่มีลมมันไม่มีคลื่นนะฮะก็ไปสอบถามพี่แล้วบอก มันคลื่นมันไม่ใหญ่พอที่จะเล่นนะฮะก็เลยตอนแรกว่าจะไปดูดวงอาทิตย์ตกด้วยที่เขา ผาหินดำนะฮะแต่ด้วยสภาพอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยก้อนเมฆก้อนนู้นนะฮะมันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถขึ้นไปได้กลัวสภาพภูมิอากาศนะครับก็คลิปนี้เราก็จะ ลากันที่ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปเรามาเจอกันใหม่ส่วน ภูเก็ตเนี่ยผมต้องกลับมาอีกรอบแน่นอนเพราะว่าผมยังมี deposit ที่พักอยู่ที่เกาะพีพีนะครับยังไงผมก็ต้องกลับไปที่ปิเละลากูนให้ได้นะครับยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะตามผมไปที่ปิเละลากูนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บินกลับนะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปในที่เที่ยวใหม่ๆครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันปุ่มไลค์ Subscribe กดกันด้วยนะ บ๊ายบาย